ทริปนี้ผมจะพาเที่ยวชัยภูมิหนึ่งวัน มาชมกันว่าจะมีที่ไหนสวยๆกันบ้าง
สวัสดีครับ อยู่กับเราถูไถ ไบเกอร์นะครับ จริงๆผมมีทริปด่วน ด่วนขนาดไหนเนี่ยครับ ผมอยู่สนามบอล เตะบอลเสร็จปุ๊บ อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวออก อันนี้เพื่อนร่วมทีมผมมารอละ คุณทัชคัดใหม่
ทริปนี้เซียนล้วน
คือก่อนผมมาเตะบอลประมาณไม่กี่ชั่วโมงอะคุยกันว่าอยากไป one day trip พันโล oh my god เนี่ยครับ เตะบอลเสร็จก็ต้องขนของมา รถสองคันที่เราจะเอาไปนะครับ วันนี้ผมเอา Forza ไปกับ X-Max ไปนะครับ ที่เอา Forza ไปเพราะว่าอยากไป test โช้คด้วย สถานที่ที่ไปนะครับก็คือน้ำผุดทับลาว น้ำผุดทับลาวเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงไม่เคยไปนะ คือตั้งใจจะไปหลายทริปแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลางคืนเลยนะ แล้วก็ไปถึงนู่นตอนเช้านะครับ
เอาละได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ เช็คไฟก่อน ไฟโอเค เบิกเนตรใช้งานได้ปกติ เดี๋ยววันนี้เส้นทางนะ เขาให้ไปทางชัยภูมิ จะออกทางสีคิ้วนะ เดี๋ยวผมเปิดแมปแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมวิ่งอยู่เส้นคลองเจ็ดนะครับ ถนนมืดมากบอกเลยว่ามืดจริงๆ คือถ้าไฟรถไม่สว่างนะครับ มองค่อนข้างยากนะ เอ้ยผมว่าผมเติมน้ำมันปั๊มเอสโซข้างหน้าดีวะ จะได้ไปเติมอีกที่ชัยภูมินู่นเลยถนนอย่างมืดเลยครับ ด้านล่างทะลุมาเป็นวังน้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางพหลโยธินแล้วก็ไปออกมิตรภาพนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนมิตรภาพนะครับ โอ้ยโชคหลังหนึบว่ะ เริ่มต้นถนนมิตรภาพตรงนี้แหละ เดินทางกันยาวๆ น่าจะไปเลี้ยวออกทาง น่าจะสีคิ้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะ จี พี เอส ค้างไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่ไปเวียดนามนะ มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงหลังมวกเหล็กไปนิดนึงอ่ะ มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อยเลย แต่ผมว่าน่าจะปิดแล้ว เดี๋ยวลองไปดูก่อนดีกว่า เผื่อเขาเปิดอยู่ อันนี้กำลังขึ้นเขามวกเหล็กนะครับ โอ้รถบรรทุกเยอะมากนะก็ระวังด้วยนะเผื่อบางทีเขาตีออกมาก็คำนวณไว้ด้วยแล้วก็เผื่อระยะห่างไว้เลยนะ ตรงนี้ถนนมืดด้วยนะครับ ปิดแล้วเสียดายจังนี่ ร้านนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปที่ปั๊มแล้วกัน เราเข้าสู่อำเภอปากช่องนะ เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะ เข้าอีสานละ
วันนี้กินร้านข้างๆ อันนี้ปั๊มปตทนี่เลยนะปตทกลางดงนะครับ ขึ้นเนินมาก็ถึงเลย บะหมี่นะครับบะหมี่ คุณทัศน์กินอะไรครับ เล็กเนื้อ เล็กเนื้อ เล็กเนื้อเล็กเนื้อเฮ้ย หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ ก็มาแวะเข้าห้องน้ำซื้อของอะไรที่ปตทกลางดงเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ คุณทัชมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำต่อนะ
ไปเดินทางกันต่อนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเราจะได้นอนกันแล้ว เดี๋ยวขอวอร์มเครื่องแป๊บนึงนะเมื่อกี้จอดนาน ปากช่องแล้วฮะ รถเยอะมากเลยอะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ ถึงลำตะคองแล้วนะครับ อากาศดีมาก ยี่สิบเก้า องศา คิดถึงหน้าฝนจังเลย ในที่สุดเราก็วนมาเจอหน้าฝนนะครับ ถนนเริ่มจะพังๆหน่อยๆแล้วนะ เอาล่ะ เราจะเข้าทางแยกแล้วนะครับ เราจะวิ่งชัยภูมินะ เส้นนี้นะที่เราเคยไปอุบลราชธานีนะครับ สองศูนย์หนึ่ง ไปชัยภูมิไปทางซ้าย แต่ถ้าวนขึ้นไปก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ มันตัดกันตรงมิตรภาพนี่แหละ โอเค เอาละ เส้นนี้นะ แบบถนนอย่างแย่เลยอะ ก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบหลุมทั้งทางเลยนะ เข้ามาสองศูนย์หนึ่งนะครับมันมีช่วงหนึ่งช่วงทางด่วนอ่ะโอ้โหถนนอย่างแย่เลย แต่ว่าอันนี้เขาน่าจะทำใหม่แล้วครับหลังจากทางด่วนนะเมื่อกี้ไม่โอเค <laughs> มันมืดด้วยแหละทุกคน อ้าวมาหมดละ ขออนุญาตวิ่งขวานะครับเพราะว่า เลนซ้ายนี่คือแบบ ยับบอกเลยว่ายับไม่ไหว <laughs> จอดปั๊มปตทก่อนบอกคุณทัศน์ไว้ก่อนว่าถนนยัง ง่วงเหรอถนนอย่างเฮีย ไม่ได้ง่วงหรอกจอดพักก่อนนึง ขอห้านาที
แล้วขับแล้วขับกลางคืนด้วยนะ
โอ้โหถนน คือซ้ายวิ่งไม่ได้เลยอะรถบรรทุกก็ขยับมาขวาหมดเลยนะ พอดีเมื่อกี้ เอะใจขึ้นมานะครับว่าเราเคยมาแวะห้องน้ำที่แม็กแคมป์อยู่นะของเส้นนี้แหละเส้นที่จะเข้าชัยภูมิเนี่ยผมจำได้ว่าวันนั้นที่ผมมาผาหำหดกับไนเนอร์เส้นนี้แหละขากลับแวะเข้าห้องน้ำอยู่นะที่แม็กแคมป์นี่แหละเดี๋ยวลองตรงไปดูไม่เป็นไรมันจะอ้อมนิดหน่อยตรงเข้าเมืองนะครับอีกเจ็ดสิบเจ็ดโลแต่ว่าแม็กแคมป์น่าจะไม่ถึงนะ ไป เราเข้าเขตชัยภูมินะครับตอนนี้ก็เวลานั่งรถตีสองสิบนาที ไป อีกห้าสิบโลเราจะเข้าเมืองละ อ่าใช่นี่ เราเจอแล้วเราได้ที่นอนแล้ว สรุปคือชัยภูมิมีแม็กแคมป์นะครับก็ถ้าใครมาจากถนนมิตรภาพนะครับก็มีก่อนเข้าเมืองประมาณสิบห้าโลนะครับ กับรถเป็นกิโล เอาเก้าห้าเต็มถังนะครับ กรุงเทพมาที่นี่นะครับสามร้อยสิบบาท แปดจุดเจ็ดห้า ลิตรเดี๋ยวคำนวณให้นะครับเดี๋ยวขอไปตั้งแคมป์ตรงนู้นก่อน
ถังแรกสรุปได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า โลลิตรแต่หน้าปัดได้ สามสิบสองจุดสี่ ถังแรกที่เราเติมมาจากเอสโซนะครับ รู้สึกว่าเขาเติมมาไม่เต็มอ่ะ สรุปคือน่าจะไม่ได้กางเต็นท์ละ เดี๋ยวผมจะลากที่นอนมานอนตรงนี้กัน นี่ ลองแปะดิ อันนี้เข้าปะ
ไม่เข้า
ต้องแปะบัตรก่อน
เฮ้ย
ติดแล้วติดแล้ว
อ่า
ติดติดนี่ไง เรียบร้อย นั่งกินข้าวกัน <laughs> นี่นะครับทุกคนสรุปผม นอนกันตรงนี้แหละ ตอนแรกว่าจะกางเต็นท์แต่ว่านี่ไง คือโชคดีบนหัวเรามีพัดลมไงทุกคนเนี่ย สองตัวเลย ไม่ต้องกางเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งวันเนี้ยอากาศเย็นนะ อยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะ ประมาณเนี้ย อันนี้คือคนมาอีสานครั้งแรกนะเนี่ย ใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาอีสาน
เจอสองศูนย์หนึ่งเป็นไง เมื่อกี้เลี้ยวเข้ามา
โอ้โหตกใจเลยแทบตกรถ โดดเป็นม้าเลยถนน
หลุมอย่างเยอะ จะบอกว่าไอ้ไฟเนี่ย รู้สึกว่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ปะ มันถึงตัด
น่าจะน่าจะ
เออ ต่อครั้งนะ เนี่ยเดี๋ยว ถูถูอ่ะติดละ แปะครั้งหนึ่งจะใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ คือที่นี่ดีมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ล้างมือนะ ไปดูกัน นี่ ที่ล้างมือ ล้างจานได้เลยแหละเนี่ย ด้านในตรงนี้ก็เนี่ย เครื่องซักผ้านะครับ แปะบัตรได้เลยนะ ไอตัวที่มีฟ้าฟ้าแดงๆเนี่ย ใช้ได้หมดเลยนะ เนี่ย ตู้อบก็ใช้ได้ ถ้ามาพักก็สบายอ่ะ คือตอนนี้ตีสี่ครึ่ง เอาจริงนะ ยังไม่ได้นอน <laughs> คิดผิดมหันต์เลยที่แบบไม่ยอมกางเต็นท์อ่ะ ยุงกัด <laughs> นอนไม่หลับ กำลังคิดว่าผมกับคุณทัศน์จะเดินทางต่อดีกว่า ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ พลาดละ พลาดตั้งแต่เราไม่ยอมกางเต็นท์ละ สภาพแต่ละคน <laughs> เปิดประสบการณ์นะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำมันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงยาวเลย
เช้าละ ยี่สิบหก องศาไม่ได้สัมผัสอากาศเย็นๆอย่างนี้มานานแล้วนะ รู้สึกตอนเช้านี่ก็ชื้นเหมือนกันนะเนี่ย ยี่สิบหก
เสื้อโคตรแบบ ลมพัดฉลุยอะ
<laughs> ผมอยู่ในจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องชาวชัยภูมิ เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลนะ จากตรงนี้ ผ่านมาทางนี้ก็ นึกถึงช่างอ้วนนะครับ ช่างอ้วนสเตอร์ซิง สวัสดีทักทายด้วยนะ ผ่านมาแถวนี้นะ ตอนนี้น่าจะเช้าไปช่างน่าจะยังไม่ตื่นนะครับ นี่นะครับ มันให้เลี้ยวทางสี่แยกช่อระกา เนี่ย แล้วก็ไปทางถนนหมายเลข สองหนึ่งห้าเก้า เฮ้ย แสดงว่าเจอพายุมาแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวน้ำผุดเราเหลือ สี่สิบสาม กิโล พี่ครับ อันนี้ใช่อำเภอภูเขียวป่ะครับ
อำเภอเกษตรค่ะ
อ๋อเกษตร อ๋อ อันนี้อำเภอเกษตรนะครับ เอาภูเขียวไปทางนู้นอีกใช่ไหม ครับ ไปเดี๋ยวผมมุ่งตรงไปสู่อำเภอคอนสารนะครับ ต่อน้ำผุดทับลาวที่อำเภอคอนสาร อีกประมาณ สี่สิบสอง กิโลถึงละ นี่ ด้านหน้าก็มีป้ายนะครับ น้ำผุดทับลาว ไปเข้าไปเลย อ๋อจริงนะตรงเนี้ยแบบบรรยากาศดีมากเลยอะ feel มันคล้ายๆเนินมะปรางเหมือนกันนะเนี่ย เราจะถึงละน้ำผุดทับลาว สามร้อยเมตรเลี้ยวขวา สวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาว ไปทางขวานะจ๊ะ อ๋อ เขาทำเป็นสวนรุกขชาติเลยนะครับ ตรงไปก็ถึงเลยนะ ไม่มีคนเลยครับตอนนี้
โอเคถึงแล้วนะครับ น้ำผุดทับลาว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงข้างในนะครับ ที่มีบ่อน้ำนะนี่ครับ ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถนี่มีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวผมจะออกมาทานนะครับตำแซบคอนสารอาหารตำสั่งส้มตำแล้วก็ไอตัวนี้
เจ้าหน้าที่
สบายเลยนะ อันนี้คือมาครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
เฟี้ยวปะ
ง่วง
ง่วงนะฮะ
เขาบอกเลยว่าวันนี้เหมาร้าน
เหมาลานเหมาบ่อไปดูบ่อเดี๋ยวไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมาไม่เคยมา
อันนี้เกมก็ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวไปชมด้านในกันว่าเป็นยังไง นี่นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเข้านะ สวยมากอะที่นี่เขาจัดแบบสวย คือต้องบอกก่อนว่าที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะ ที่จอดรถก็ไม่เสียโคตรดีเลย
อย่างเย็นอะฉ่ำมากอะ
เย็น เออเย็นด้วยนะรู้สึกเย็น
สัมผัสได้ถึงความฉ่ำ
ฉ่ำ
อืมชื้นชื้นฉ่ำ
เออเมื่อกี้เราเข้ามาทางนู้นปะเออได้ได้ไม่ฝั่งนั้นมันเป็นไอ้นี่นี่บ้านพักของเจ้าหน้าที่ปะบ้านพัก
ๆอ่ะใช่เขามีรีสอร์ทที่นี่มีรีสอร์ทมีกางเต็นท์ใช่ไหม
เออมีรีสอร์ท ใช่ใช่เห็นลานกางเต็นท์ด้วยอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนู่นนู่นด้านในนู่นนะครับไปไปดูกัน
โคตรเขียวเลยเกม
ไปดู เชี่ยชอบมากเลยดูดิ
หน้ากางเต็นท์นี่ไหม
จริง โอ้อยากเล่นน้ำแล้ว น้ำเยอะด้วยทุกคนดูดิ โอ้โห เฮ้ยสุดยอดว่ะ
สวยนะ
โอ้เจ๋ง ดูนะครับน้ำไหลผ่านด้านล่างนี่นะ เดี๋ยวมาดูข้อปฏิบัตินะครับ ห้ามซื้อห้ามขายห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา ห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมเข้ามา ห้ามรับประทานอาหารบริเวณเนี่ยพื้นที่ใกล้ๆน้ำเนี่ยตลอดสายเลย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา โปรดรับประทานอาหารบริเวณที่เขาจัดให้นะ แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดและปฏิบัติตามกฎระเบียบ ดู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  แม่เจ้า วันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ ตรงนี้ไม่มีคนเลย นะครับด้านใกล้ๆจุดน้ำผุดนะครับ ก็จะมีศาลปู่หมื่นตื้อนะครับ นี่นะครับบ่อน้ำผุดอยู่ตรงนี้เลย จุดที่น้ำผุดนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีฟองๆขึ้นมาอยู่ น่าจะเป็นน้ำใต้ดินนะครับ น้ำอาจจะไม่ใสมากนะ เพราะว่าฝนอาจจะตก แต่น้ำมีตลอดนะ เขาบอกที่นี่ อันนี้เป็นโซนนั่งชมน้ำตกนะ
ไม่แค่ส่วนตัวธรรมดานะ ส่วนตัวส่วนตัว
คือผมอะโทรมาจองแล้ว ตั้งแต่แบบคุยกันก่อนออกมา
บอกเขาปิดร้านเลยเหรอ
บอกว่าพันโลปุ๊บอ่ะโทรมาจองเลย มีแค่เราสองคน เดี๋ยวสักประมาณเก้าโมงก็เปิดละ เดี๋ยวเด็กๆก็มาละ นี่นี่นี่เขาบอกว่าสะพานนี้สวย นี่นี่นี่ตรงนี้น้ำไหลสวยมาก มาดู ดูนะครับ โอ้
มันร่มรื่นดิ
โซนของน้ำผุดทับลาวเขาก็จะมีแค่รั้วกั้นเป็นลวดๆนั่นนะด้านหน้านั่นนะครับ รู้สึกว่าถัดออกไปก็จะเป็นของเอกชนนะครับ ผมรู้สึกว่าจะมีไร่ไร่หนึ่งชื่ออะอุนุโรมหรือสักอย่างหนึ่งนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้ติดริมน้ำอย่างนี้เลยนี่นี่ เนี่ยก็จะมีที่ดินให้กางเต็นท์นะครับ ผมก็เคยเห็นผ่านๆอยู่นะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาให้ได้นะ ต้องมาทุกคนต้องมา เนี่ยลองฟังเสียงน้ำตกดูดิ
เอาน้ำจากในตู้เย็นแล้วก็เทราดตัวกู โคตรเย็น
ทุกคนน้ำเย็นมากนะ feel ประมาณน้ำผุดอะแต่ว่ารู้สึกจะเย็นกว่าหน่อยๆนะ
นี่เอามาเล่นเช้าเลย
ไม่หรอกไม่เช้าหรอกตรงนี้ เมื่อกี้ผมถามป้าที่ร้านค้านะ ป้าเขาบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนนะน้ำใสมากใสแบบใสเลย เพราะว่าด้วยฝนตกนะครับ ตรงนี้น้ำมันก็เลยขุ่น ถ้าฝนไม่ตกอีกประมาณวันสองวันก็ใสเหมือนเดิมละ ที่เนี่ยตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก น้ำผุดทับลาวอยู่ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะ มีตาน้ำผุดใต้ดินที่อยู่ใต้ดินเนี่ยผุดขึ้นมานะประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับน้ำผุดชาวบ้านได้พบโครงกระดูกมนุษย์ สี่ถึงห้า โครงพร้อมสิ่งของเครื่องใช้คนในอดีตที่คาดว่าจะเป็นทหารลาวที่เคยมาตั้งกองทัพบริเวณนี้จากคำบอกเล่าผู้สูงอายุสืบต่อกันมานะน้ำผุดแห่งเนี้ยในอดีตเหมือนมีคนลาวมาปลูกฐานทัพที่นี่นะครับเพื่อสะสมเสบียงก่อนเคลื่อนทัพไปปัจจุบันเขาก็เลยเรียกว่าน้ำผุดทับลาวนะอืมเข้าใจแล้ว โคตรเย็น อ่า นี่ถ้าแบบอากาศร้อนๆนะโคตรเหมาะบอกเลยว่าฟินมากแบบฉ่ำสะใจ น้ำขุ่นก็จริงนะแต่มันไม่มีตะกอนนะทุกคน ไม่มีตะกอนเลย โคตรสบายเลยนะ จะบอกว่า ครั้งหนึ่งต้องมานะ สวยมากบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ จะบอกว่าหน้าหนาวน่ามากางเต็นท์มากอากาศก็เย็นน้ำก็เย็นตะคริวขึ้น <laughs> ด้านนอกอ่ะที่ผมบอกอ่ะมีลานกางเต็นท์นะเดี๋ยว โอกาสหน้ามาต้องมากางเต็นท์แล้วแล้วก็แช่น้ำไปด้วยกางเต็นท์ไปด้วยฟินบอกเลย เห็นแล้วรู้แล้วว่าตรงไหน
อืม กะเพรา น่ากินมาก
โอ้ ฝนไล่ฝนไล่
ที่ต่อไปนะครับผมจะพาไปชมน้ำผุดอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆน้ำผุดทับลาวและห่างจากน้ำผุดทับลาวประมาณแปดกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะชื่อว่าน้ำผุดนาเลาเดี๋ยวไปชมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ
โอ้โห โอ้โคตรเขียวเลย โอ้ยสวยจัง โอ้ยสวยมากอะ นี่น้ำผุดนาเราเอากล้อง ตอนนี้อยู่ที่น้ำผุดนาเรานะครับโทรมาจองเหมือนกันครับดูสิ ไม่มีคน ว่าแต่น้ำผุดตรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะผุดด้านในนั้นปะไปดูกัน อ่าโอเคนี่นะครับทางเข้าอยู่ตรงนี้
เราว่าเรา ขอตัวก่อนนะ
โอเคไม่ไหวใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปชมข้างในก่อนคุณทัดปวดท้องนะครับผมก็ปวดเดี๋ยวค่อยกลับมา พาทุกคนไปชม น้ำผุดก่อน บ่อน้ำผุดอยู่นี่นะครับทุกคน อุ้ยบ่อใหญ่มาก อันนี้คือใสเลยใสแจ๋วเลยใสกว่าทับลาวอีกอะคล้ายคลองหลุดเหมือนกันนะอ๋อนู่นไงผุดขึ้นตรงนั้น นั่นน่ะเดือดปุ๊บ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 เลยนี่ด้วยเนี่ย คือแบบน้ำใสมากอ่ะเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะ คือเขาคือรอบๆอ่ะเห็นเขามีห่วงยางนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาให้เล่นหรือเปล่าหรือว่าให้เล่นบ่ออื่นไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ดูดิน้ำใสมาก เนี่ย นี่น้ำผุด อุ้ยมีปลาด้วยปลาเยอะเลยนะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นฝายนะครับกั้นน้ำออกไป เฮ้ยแต่ในบ่อที่น้ำผุดเนี่ยคือน้ำใสมากปลาก็เยอะนะเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่จุดผุดนะจุดผุดอยู่ตรงนู้นที่เราชี้ตั้งแต่ต้นนะรู้สึกจะมีสองจุดนะที่ผุดอยู่ใกล้ๆกันเลย น้ำลงไปตรงนี้ มาออกนี่ เนี่ย
อย่างอย่างใสเลยครับ เอาแล้วฝนไล่มาแล้วจ้า หน้าฝนสมใจไหมล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวรีบเคลียร์ของตรงนี้นะครับจะได้เดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะตรงไปที่ลากูนภูผาม่านเป็นที่สุดท้ายของคลิปนี้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวต้องลุยฝนออกไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะโดนฝนหนักหรือเปล่าไป อันนี้คือถนนหมายเลขสิบสองนะครับก็คือตรงยาวๆไปถึงเขาค้อได้เลยนะแล้วก็ถ้าตรงสุดถนนก็ ไปถึงแม่สอดเลยนะครับ ฝนมาครับฝนมาทุกคนฝนมา ข้ามสะพานมาก็คือฝั่งขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บลูลากูนภูผาม่านอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบชายแดนขอนแก่นชัยภูมิอ่ะนิดเดียวเองเข้ามาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเหมืองหินเก่าเขาก็ปล่อยทิ้งร้างไว้หลังจากที่เขาเลิกขุดอ่ะเหมืองเนี่ยเขาขุดลึกลงไปนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบเมตรลึกมากหลังจากเลิกทำนะครับเขาก็ปล่อยให้น้ำขังมันเลยเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นภูเขาหินปูนนะครับมันก็เลยออกเป็นสีนี้แต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็ยังทำนะแต่ว่าฝั่งนี้คือเขา ปล่อยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรียบร้อยนะครับใครผ่านมารูทสิบสองแวะมาได้นะแล้วแบบจะว้าวมากยิ่งวันที่แดดออกนะร้อน <laughs> แต่ว่าน้ำก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้มันก็คลุมเครือด้วยเมฆนะครับมันก็ประมาณนี้แหละ